แลบเลยฮะ
หลุดหลุดลงมาแม่นบ่
ลดลงมาแบบวันเขาแจกเงินนี่แหล้ว
แจกเงินมันก็บ่ได้ซื้อมันก็บ่ซื้อน้อยอยู่เดะล่ะ
ก็ซื้อหน่อยอยู่แต่ว่าหันมันสิซอแซ่บาดมันลงมาอีกคือเก่าแล้ว
กลับมาเหมือนเสี่ยงส่ำเก่าว่าไงส่ำเพียง
แม่นคือเก่าเลย
อ๋อฟังฟังเด้อ
แบบเดียวกันก่อนก่อนเขาแจกเงิน
เอาทางหน้ามันคือคึกคักแท้วะทางหน้าคือคึกคักแท้
คึกคักอยู่แต่ว่าก็พอปานนั้นล่ะมันก็ซื้อตาม
เนาะ ซื้อตามเงินเนาะเพราะว่าคนซื้อก็อยู่ส่ำเก่าอะ
แม่น แม่น
คนซื้อแล้วเขาก็บ่ซื้อเติมเด้
บ่แหล้วบาดนี้งัวบ่มีราคาเขาจักสิซื้อไปหยัง
เงินหมดเขาก็เซาซื้อ เออ เดี๋ยวไปเบิ่งเสี่ยโออ่ะฟังให้พี่น้องได้บ่ได้มาโน่นะมาจากสนาม สถานการณ์ใส่ละงัวใส่ละโอ
เพชรบุรีมึงมึงต่อกูดีล่ะ
ไม่ยังนั่น
แม่ของเมา
อ่ะงัวเสี่ยโอว่าเท่านี้งามๆนี่ครับเอามาตัวเดียวไว้เท่านี้บ่ ใส่คือคือเห็นไปขี่รถไปหาซื้อเลาะในบ้านอยู่หลายอยู่ขายหมดแล้ว
มา
<laughs> เอามาแค่นี้ คู่นี่หลายปานใดแม่คมนี่
สองร้อยแหละ
อยากได้สามสิบสองงัวแม่ท้องผมบ่หาบ่ทันพ้อพี่น้องครับ
ปีศาจแดง
แม่มันท้องบ่
ท้องว่างครับกำลังขึ้นเลย
แม่กำลังขึ้นครับมีมีแต่แม่กำลังขึ้นเป็นสัตว์
ลูกหาเดือน
ลูกห้าเดือนแล้วอ้าวน้ำล่างได้ครับพี่น้องครับ ลูกปีศาจแดงเด้อแม่สมบังนางไวโอ
ท้องท้องว่าง
ท้องว่างเอา เมื่อกี้ถามต่อพ่อใหญ่เราบอกว่างัวมันสิกลับมาเป็นราคาคือเก่าก่อนวางวางจ่ายเงินเนี่ยเด้อพี่น้องจักแม่นบ่แม่นเด้อ
ต่อได้นะครับ
เอาตอนนี้เด้อ ก็พิจารณาตามสถานการณ์เอาเด้อพี่น้องผมก็เป็นสื่อสื่อกลางที่บ่ได้ ก็คือมาทายเห็นตามสภาพล่ะคันได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้นะ ทวนไหมราคาไหม
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองงัวเสียโอ สามสิบสอง ลูกลูกปีศาจแดงเนาะ ในท้องสมบังได้ไป
ท้องท้องว่างครับตอน
ท้องว่างเนาะ เอาสามสิบสองงัวโอไซเบอร์ให้โอ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม ขอบคุณหลายโอ พี่น้องถ้าแม่นต้องการเห็นภาพชัดเด้อผมสิเอาคลิปผมถ่ายอีกช่องนึงนี่ไปลงใน Facebook แล้วมันเสียรายละเอียดลึกๆมันสิชัดละเอียดบางเทื่อ Facebook เข้ามาด้านหลังมันสิสัญญาณบ่บ่ค่อยได้นะ สัญญาณสิบ่ได้ของไผตัวนี้โอนี่
เพิ่นซื้อกลับบ้านครับเพิ่นฝาก
ฮะ เพิ่นซื้อแล้วบ่ โอ้หูมันซื้อหลายปานใดตัวนี้ ตัวเดียวเนี่ยแม่ลูก
แม่ลูก
นี่เพิ่นซื้อ สองหมื่น กว่าบาทนี่ เอาฝากกลับบ้านเสียโอ แม่ท้องยังบ่พอครับ ราคาช่วงนี้ครับก็ได้ยินเขาเว้า
จำบ่ได้ซ้ำเบอร์โทร
ได้เสียแล้วพอ
บ่บ่ถามบักวิทย์พุ่นเด้อเบอร์โทรเฒ่าแก่นี่ก็ได้
ใส่วิทย์วิสัย
มันไปไสล่ะบักวิทย์
เบอร์เดียวกันเบอร์เดียวกัน
ของโอบ่หลายปานใดตัวนี้
สามหมื่นห้าพัน
สามห้าพันโบดจัดๆหัวหลุนๆเอาพ่อใหญ่
โอ้ขาแกงลูกสามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งติดโบด เม็ดอายุประมาณปีชนแล้วเนาะ
ฮะ
ปีชนแล้วเนาะ
ฮะ
ปีกว่าแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นเขียวพ่นได้ดอกเขียวพ่นได้เขียว
ได้ปี แต่เขียวบ่ได้ก็แสดงว่า สิบเอ็ดเดือนกว่าๆ งัวโอเด้อเมื่อกี้เด้อเพิ่นให้ถือห้องเท่าใดพอว่ามาใหม่บ้าง
สามห้า
สามสิบห้า งัวเสียโอเมื่อกี้ติดโบดโบดจัด เขามาให้เท่าใดล่ะตอนนี้
สองพัน
<laughs> มันขายบ่ได้เนาะ
บ่
เอา เขาให้สองหมื่นเพิ่นได้สามสิบห้ามันขายเป็นหมื่นนี่
โอ้เขาให้สามหมื่นสองพัน
เออขายสามหมื่นสองพัน พอจะเท่าใด
สี่พันห้า
สามหมื่นสี่พันห้าเอา เบอร์เสียโอเมื่อกี้เด้อพี่น้องไปทวนเอา
โอ้เออเบอร์โอ้ก็ได้โอ้เวียก็ได้
โอ้ยงัวเสียโอเสียเวียดบ้านเดียวกันนั่นล่ะ แหมแดดออกแล้วมาที่นี่ครับ นี่ไปเบิ่งงัวดำเนาะตัวนี้ นี่นี่งัวโบดงัวโบด เบิ่งโบดแท้แน่ นี่งัวโบดได้เนาะ
ครับแม่ลูกครับแม่ลูกแม่ลูก
นี่โบด ใส่ลูกมันอยู่ไสอ้าย
ใส่ใส่ใส่ลูกมาเลยลูกมาลูกมาลูกมา
โอ้ไล่ลูกมาแล้วออกอากาศแน่เขาถามนี่นี่วะ
ออกอากาศเนี่ย
เบิ่งโบดแน่อ้ายว่าคุณไปโทษหยังนี่
ครับ ครับ
พิมพ์หรือซ่านี่
ครับนี่นี่แม่ลูกครับแม่ลูกครับ
เบิ่งโบดนี่นี่นี่งัวโบด งัวโบดมันจะได้ลูกแดงได้พี่น้องบอกหกอย่างนี่ลูกงามบ่งามบ่แดงบ่แดงบ่
อ่าเศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดครับเศร้าเจ็ด
บ่แดงแต่แขวเนาะ
โอ้ยมันก็ดำเนี่ยแหละแป้งหัวฟันเนาะฟันแป้งไหม
บ่แดงแต่แขวเด้องัวโบด
เศร้าเจ็ดลูกแรกครับ
งัวโบดถ้าแม่นสีขาวถ้าเป็นโบดนะก็ออกสีแดงคือเก่า
ครับ
เออ เอาเบิ่งแม่ลูกกูน่ะ
ลูกแรกครับลูกแรก
สังเกตง่ายครับคันดมดากแม่แสดงว่ากูจำแม่กูได้นี่นะ
โอ้ยพัฒนาเร็ว
<laughs> คือสิย่างลงมาเนาะ
ได้แล้วครับแม่ท้องแล้วครับ
เปิดเท่าใดอ้ายเปิดเท่าใด
สองหมื่นเจ็ดครับ
นั่นสองเศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดนี่ลูกกูอยู่นี่พี่น้อง นี่ไปละย่างเอา ไปย่างเลาะ เอาเศร้าเจ็ด ขายดีตัวลอตเตอรี่เนาะลอตเตอรี่นี่เขาบ่ต่อเลยเนาะนี่เห็นบ่ขอบตาดำขาดำหูดำเครื่องดำปลายหูดำ
ครับครับ ครับ
ลำโตลำโต มันหกอย่างนี่พี่น้องคันสิเข้าตามสูตรมันหกอย่างเด้อ
แม่นครับแม่น
ตัวนี้มันได้ห้าเออได้อยู่หกอย่างลำโตดำขาดำแม่นบ่ เครื่องกระดำพี่น้องครับ เอาเศร้าเจ็ดหน่อยเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์อ้ายมา โทรศัพท์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หกสี่
หกสี่
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
ครับ
ไปทวนเอาครับพี่น้องเด้อทวนเอาเบอร์
ครับ ยโสธรครับยโสธร
เอา ยโสธรบ้านเฮา นี่ คนถามก็บทมาในช่องผม โอ้อดสื่อคือหลายเติบอยู่เนาะอยู่เนาะ มาไปบนกันมาที่นี่ คันจากชัดชัดๆเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งในช่อง Facebook ผมจะลงให้ ลงให้เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไปนะคือหมู่บ้านสมปอยหน่อยผมลงน่ะสิบ หลายตอนนะไปเบิ่งเอาพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าไปลงตอนเดียวสี่สิบนาทีนี่คนเบิ่งเต็มที่ก็หาที่มันก็ปัดหนีแล้ว ก็เลยใช้วิธีการถ้อย ถ้อยคลิปออกเทื่อละหาหาที่แปดนาทีเก้านาที YouTube เหมือนกันครับ YouTube จะลงยาวเลยสามสิบนาทีนี่ติดเหลืองติดแดงไว้เลยผมจับทางถึงแล้ว ผมเลยมาถ้อยออกเทื่อละสิบนาทีแปดนาทีเก้านาทีสินะ เห็นหลายๆตอนเอานะ ครับ ใช่ใช่ นี่แม่ลูกตัวเหนียวงามเว้ย ตัวเหนียวงามวะ
สองหมื่นสี่ครับ
นั่นเศร้าซีเจ้าของอยู่นี่เลยแม่ลูกลูกมีสองหมื่นสี่ เอา
ตัวหนึ่ง
ตัวไหน โอ้ตัวมัดตัวหันบ่ ตัวนั้นบ่ตัวแม่ตัวนั้นบ่ตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นสี่เด้อแม่ลูกลูกผู้ลูกมันหลายปานใดครับแบ่งแบ่งลูก
ลูกมันหมื่นหนึ่งครับ
ลูกหมื่นเดียว โอ้ แม่เป็นลูกกระทบเนาะ แม่เป็นลูกกระทบมาเลยเด้อเอาดึงมาดีๆลูกมาเบิ่งนำกัน แบ่งลูกเป็นหมื่นหนึ่งเด้อ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่เป็นลูกกระทบครับลูกแดงลูกแดง ลูกน่าจะเป็นเคฟสามหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นเคฟสามหนึ่งเนาะ ลูกเคฟสามหนึ่งเอาตัวนี้สองหมื่นสี่ เอาโอเค แล้วตัวนั้นตัวไหนตัว
สองหมื่นห้าร้อยครับ
ตัวไหนลูกไหนตัวนั้น
ก็แค่หกแปด
ตัวนี้หกแปดเด้อ เคฟหกแปด ง่วนี่ประมาณ เก้าเดือนกว่าแปดเก้าเดือนเก้าเดือนได้บ่ เก้าเดือนกว่าเนาะแปดเก้าเดือนเนาะอายุมันไหม สองหมื่น อ่ะตัวนี้งามว่ะเคหกแปด ผู้ใดมองหาเด้ออนาคต แม่พันธุ์แม่บอกต้นโตแข้งขาอู้แน่นดีว่าเนื้อหนังมันมาเต็มๆเลยตัวนี้ ประมาณเก้าเดือนเท่านั้นว่าเพิ่นงึกหัวเมื่อกี้ แปดแปดเก้าเดือนเนาะ เก้าเดือนเอาเบิ่งตามเบิ่งตามอายุมันนะ ทายงัวก็ต้องฮู้อายุงัวนำไหนบางเทื่อ <laughs> เอ้าผมทายผมทายมานี่แบบเห็นงัวเป็นหมื่นๆตัวตัวนี้ฮู้อายุฮอดอายุ นี่ประมาณนี้พี่น้องครับบ่พลาดดอก เค หกแปด เท่าล่ะสองหมื่นสี่เท่าล่ะไปทายเจ้าของ
สองหมื่นห้าร้อย
เอ้ยสองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นกับห้าร้อยเอ้าทวนไหมพี่น้องสองหมื่นกับห้าร้อยได้ครับบ่แม่นสองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าร้อยส่วนตัวนี้สองหมื่นสี่
แม่ครับแม่ลูก
ใส่เบอร์มาให้อ้ายทีนี้น้อง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่สี่
สี่สี่
สามศูนย์ศูนย์ครับ
สามศูนย์ศูนย์งัวทางใด
ข้ามันเกี่ยว
คำขึ้นแก้วเด้อเมืองหลวงงัวงามอีกทีนึง ที่บ้านมาอองบ่
บ่ครับ
เอาพี่น้องครับไปทวนหลายๆรอบพี่น้องทวนหลายเทปเอา